สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เจอกันวันเสาร์ครับวันที่สองครับของเดือนธันวาคมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้โปรแกรมแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่หนึ่งสนามที่น่าสนใจนะครับที่น่าลงทุนนะครับผมหยิบยกมานะครับเป็นคู่ระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดรังนะครับเอมิเรตสเตเดียมครับพบทางด้านหมาป่าวูฟแฮมตันครับทีมอันดับ สิบสอง ของตารางครับคิกออฟในเวลา สี่ทุ่มบ้านเรานะครับมาดูฟอร์มของทางด้านอาร์เซนอลแล้วก็ทางด้านวูฟแฮมตันกันเลยดีกว่านะครับอาร์เซนอลนะครับในเกมที่แล้วครับเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านล็องจากฝรั่งเศสครับไปที่ หก ประตูต่อศูนย์ครับ ห้า เกมที่ผ่านมาของอาร์เซนอลครับชนะไปถึง สี่ เกมแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านนะครับวูฟแฮมตันนะครับในเกมที่แล้วครับบุกไปเยือนทางด้านฟูลแลมครับในรายการพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับแพ้ฟูลแลมมาที่ สาม ประตูต่อ สอง ครับห้า เกมของพวกเขาครับเก็บชนะไปถึง สอง เกมครับโดยเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ สอง นะครับ Head to Head ครับที่เจอกันครับในฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับที่เอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันครับไปแบบหมดรูปเลยครับที่ ห้า ประตูต่อศูนย์ครับซึ่งวันนี้ครับอาร์เซนอลลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับวันนี้นะครับใน list ของบาดเจ็บนี่มีนักเตะ บาดเจ็บอยู่ สี่ ตัวด้วยกันครับเริ่มที่ตำแหน่งของท่านกองหลังครับอย่างทางด้านยอเรียนทิมเบอร์นะครับตัวหนึ่งนะครับรวมถึงท่านกองกลาง สาม ตัวนะครับประกอบด้วยทางด้านโตมัสปาเต้ครับเอมิลสมิธโลนะครับฟาบิโอวีเอร่านะครับซึ่งมีอาการบาดเจ็บครับไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ลงสนามครับในการจัดทัพครับวันนี้ทางด้าน สาม ประสานแนวรุกนะครับก็จะเป็นทางด้านบุกโยซาก้าครับกาเบรียลเอซุสรวมถึงทางด้านกาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับเป็นตัวจบสกอร์นะครับแผงกลางครับก็จะมีทางด้านไคลฮาวเวิร์ดครับจอร์จินโญ่นะครับรวมถึงด้านดิแคนไรท์นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางครับมาฝั่งของท่านทีมเยือนบ้างครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับการคุมทัพของทางด้านเกลลี่โอเนลนะครับก็นักเตะบาดเจ็บเนี่ยก็ประกอบด้วยทางด้านนะครับกองกลางครับมาริโอเลมิน่านะครับเซาโกเมสครับที่มีอาการบาดเจ็บครับรวมถึงทางด้านโจเซฟฮอตนะครับไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ลงสนามครับกองหน้านะครับก็จะมีทางด้านเปโดเนนโตนะครับไม่สามารถจะช่วยเพื่อนได้ลงสนามเช่นเดียวกันครับในการจัดทัพขุมกำลังวันนี้ครับจะมาเล่นในระบบ สาม ห้า สอง นะครับประกอบด้วยทางด้านคู่กองหน้าอย่างนั้นกวางฮีชานนะครับจับคู่กับทางด้านมาติอุสกุนย่านะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางก็จะประกอบด้วยทางด้านนะครับบูบูก้าตาโอเล่ครับโทมัสดอยนะครับรวมถึงทางด้านนะครับลายานไอโนลี่นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางครับวันนี้ครับเลดกำแพงครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับที่เปิดข้ามกำแพงมาถึง หนึ่งจุดห้า นะครับหรือว่าลูกครึ่งนั่นเองนะครับกับฟอร์มโดยรวมครับของอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่านะครับเป็นฟอร์มกำลังขาขึ้นของพวกเขาเลยทีเดียวครับหลังจากที่เกมในบ้านนะครับยังไม่แพ้ใครครับไปถึง สิบ เกมครับแล้วก็ชนะนะครับต่อเนื่องถึง ห้า เกมครับนัดที่แล้วก็ถล่มทางด้านล็องไปถึง หกศูนย์ นะครับเชื่อว่านะครับวันนี้ สอง เม็ดนะครับในบ้านนะครับไม่ยากอย่างแน่นอนครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มครับเช่นเดิมนะครับมาที่ทางด้านแอปเขียวนะครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวครับมี at sign หน้าครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันครับจากกันวันนี้ครับผมมีมาฝากครับสามตัวนะครับที่คัดมานะครับหนึ่งนะครับอาร์เซนอลครับตัวที่สองครับอยู่ทางด้านลีโซเซดัดครับในลาลิก้าของสเปนครับแล้วก็ตัวที่สามครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้ช่วงท้ายคลิปมีมาฝากสามตัวด้วยนะครับ